หวัดดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นหนองน้ำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายน้อยพาเพื่อนๆมาแก้ปลาซิวค่ะ น้ำมันแห้งค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำมันแห้งหลายๆ ทีนี้ยายน้อยพาเพื่อนๆมาแก้ปลาซิว ไปเบิ่งกันเด้อค่ะว่าสิได้บ่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ พาเพื่อนๆมาเก็บปลาเด้อบาดนี้ โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนๆเอ้ย แก้บาดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ มีทุกปลาเลยค่ะ มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเด้อ ยายน้อยพามาแก้ปลา โอ้ย มาเบิ่งซอยเพื่อนๆเด้อ ตอนแก้หาบ่ได้ให้เพื่อนๆเบิ่ง เพราะว่ามันดน มันใช้เวลาดนก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ย งามคักงามแน่ มาเบิ่งซอยยายน้อยเด้อ อันนี้ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ ปลาเสื่อมค่ะ โอ้ย งามคักเบิ่ง นี่จ้ะ ได้ปลาค่อน้อยพร้อมค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้ปลาค่อน้อยพร้อม ปลาค่อน้อย นี่จ้ะ ปลาซิว ปลากระเดิด ปลาขะแยงค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ ตอนลากหั้นบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง เพราะว่ามันใช้เวลาดนก็เลย ยายน้อยก็เลยย้านเพื่อนๆคานท่าเบิ่ง ย้านเพื่อนๆรำคาญค่ะ ก็เลยตัดมาให้เบิ่งตอนเก็บเลยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัดมาให้เบิ่งตอนเก็บเลยค่ะ ตาสะออนเบิ่งซอยยายน้อยเด้ โอ้ย ตาสะออนคัก มาเด้อ หมกปลาซิวจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มาหมกปลาซิวนำกันเด้อค่ะ มื้อใดก็มีแต่ยายน้อยพาแต่หาหน่อไม้แหละ ย้านเพื่อนๆเบื่อ มื้อนี้ก็เลยพามาลากปลาซิวค่ะ ตาสะออนคัก มาเบิ่งซอย โอ้ย พุ้น งามขนาดเลย งามขนาดเลย ปลาซิว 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 ยายน้อยหั้นบ่กินก้อยเด้อ ก้อยปลาซิวหั้นยายน้อยบ่กินเด้อค่ะ เพราะว่ายายน้อยบ่กินดิบค่ะ ยายน้อยกินแต่สุก พาเพื่อนๆมาเบิ่งค่ะ หมก เพื่อนๆจ๋า หมกจ้ะ กุ้งก็มีปลาซิวก็มี มีครบทุกปลาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลาตองน้อย ปลาขยง ปลาตองน้อย ปลาขะแยง กุ้ง แจ่วใส่มะกอกเนาะกุ้งเนาะ แจ่วใส่มะกอก แจ่วใส่มะกอกจ้า เดี๋ยวยายน้อยพาไปแก่อีกเด้อ เดี๋ยวถ้าลุ้นเก็บเทื่อเดียวเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวถ้าลุ้นเก็บพร้อมกันเด้อค่ะ ตอนแก่ยายน้อยบ่ให้เบิ่ง อันย้านเพื่อนๆ อันค้านท่า ค้านท่าเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีก มาจ้ะเพื่อนๆค่ะ อีกรอบหนึ่ง ได้หลายหลาย มาเบิ่งซอยกัน <coughs> อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ ปลาขะแยงใหญ่ เออ โอ้ย มาเบิ่งซอยเพื่อนๆเอ้ย เป็นตาสะออน เฮ้ย ปลาเนื้ออ่อนเนี่ย ปลาเสื่อมนี่นะหลายคักเพื่อนๆเอ้ย นี่ ย่านอย่างเดียว เดี๋ยวย่านปลาขะแยงมันทิ่ม เอิด มาเบิ่งซอยพู้นนะ ตาสะออนคักว่ะ มาเด้อเพื่อนๆเด้อ มาเก็บซอยกัน เออ ปลาซิว มาเก็บซอยยายน้อยเด้อ มันขนาดเลย มาไวๆ มาไวๆ ปลาซิวหลายคักจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดู ภาษาอีสานฮ้องปลาเสื่อมค่ะ แต่ภาษาไทยเขาสิฮ้องปลาเนื้ออ่อน ระวังปลาขะแยงนะ ซาวๆ อย่างนั้นระวังปลาขะแยงทิ่มมือ ขะแยงตัวเล็กๆ น้ำมันแห้ง ทีนี้ได้ข่าวว่าพายุสิเข้า ได้ข่าวว่าพายุสิเข้า จักมันสิตกบ่ตกเลยเพื่อนๆเลย มันหึ่มๆๆหลายมื้อแล้วล่ะ แต่มันบ่ตกจักเทื่อ บ่ตกจักเทื่อก็เลยมาแก่ก่อน เดี๋ยวพายุเข้า เดี๋ยวน้ำมันสิหลาย ยายน้อยมาแก่แต่โดนๆ แล้วก็บ่ได้มาอีกเลยค่ะ บ่ได้มาอีกเลย นี่จ้ะพาเพื่อนๆมา ว้าย
สูง
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆเบิ่งสะอ่อนซอยอย่าน้อยบ่เบิ่งดูเฮ้ยนะ แต่สะอ่อนเป็นแต่สะอ่อนมาเบิ่งซอย ปลาเสื่อมนี่ค่ะหลายขนาดเพื่อนๆนี่ปลาเสื่อมนี่นะ นี่ หลายคัก ที่ตั้งกล้องไว้ให้เพื่อนๆเบิ่งอันตอนแก้หันย่านเพื่อนๆรำคาญ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะ ย่านเพื่อนๆนั่นคานท่าเบิ่ง ยายน้อยก็เลยตัดเอาตอนเก็บอย่างเดียวก็พอ ตัดเอาตอนเก็บให้เบิ่งเลยจังค่อยมัน มันมาเบิ่งซอยเนี่ยปลาซิว ซิวหลายหลาย
หมด กุ้ง กุ้ง
ไปจ้ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเด้อค่ะ มาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ รอบที่สามค่ะเพื่อนๆ รอบที่สามจ้ะมาเก็บน้ำกัน อุ้ยสุดยอดเลย เบิ่ง ปลาเนื้ออ่อนนี่แม่หลายหลายนี่แม่ เบิ่งซอยจะน้อยเด้อ นี่นะ นี่แต่ตัวงามๆเลยนี่ นี่ ภาษาไทยเขาฮ้องเนื้ออ่อนเด้อภาษาอีสานเขาฮ้องปลาเสื่อม นี่จ้ะ ปาดตัว ระวังขยง ระวังขยงโดน อดเบิ่งค่ะเพื่อนๆเบิ่งซอย เฮ้ยเบิ่งซอยอย่าน้อยเด้ งามคักงามแน่เบิ่ง สดๆเลยเด้อมาเด้อมาซอยเก็บซอยอย่าน้อยเด้อเบิ่งแต่สะอ่อน ปลาเนื้ออ่อนอยู่มันหลายคักหลายแน่ นี่แต่ไซนี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลาซิวปลาขยง ขยงก็หลายนี่ระวังขนาดนี้ มันสิทิ่มมือ กุ้งปลาซิวจ้ะ มื้อใดก็มีแต่พาเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะ ยายน้อยแก่ปลา พามาแก่ปลาจ้ะมื้อนี้หั่น จะได้เพื่อนๆ สิเบื่อ น้อยพอสิว่า เออ ยายอันนี้พาแต่หาหน่อไม้ ยามใดก็เบิ่งแต่หาหน่อไม้แหละก็เบื่อเด้ ยายน้อยอยากเก็บเห็ดที่ตายแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ๋า มันอันฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเห็ดมันก็บ่ออกเนาะ จักมันสิออกได้จังใด แห้งแห้ง ว่าพายุสิเข้าก็จักยามใดจังสิมาบุนี่ หึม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 มาแล้วก็หนีจ้ะฝนจ้ะเพื่อนๆ จ๋า บ่ตกจักเทื่อ เก็บปลาซิว เก็บกุ้ง ปลาซิวจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บเดียว อย่าเพิ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกรอบเด้อเพื่อนๆ เด้อ มาจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ ไฟที่สี่ ไฟที่สี่ค่ะ มาเลยค่ะ ได้ปลาซ่อนพร้อมค่ะรอบนี้ มาเลย มาเลย สวยงามตามท้องเรื่อง ได้ช่อนด้วย นี่ค่ะ นี่ โอ้โห ผลงานเฮา เอ้ย ผลงานเฮาจ้ะ เพื่อนๆ ค่ะ มาเลยค่ะ มาเก็บปลาซอยยายน้อยเด้อ มาเด้อจ้า ปลาเนื้ออ่อน บุ้ย สะใจขนาดเลย คัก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  มาเด้อ มาเด้อ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย หักสุดแต่เมื่อยขนาดเพื่อนๆ เลย หอบเลย ย่านอย่างเดียว ย่านโดนขยง ต้องค่อยๆ นี่ ให้เพื่อนๆ เบิ่งชัดๆ เลย บึ้ย สะใจเลยค่ะ สะใจเลย สะใจเลยเพื่อนๆ เอ้ย แต่สะอ่อนมาเด้อ บางคนถามมาว่ายายน้อยอยู่จังหวัดหยังหั่น ยายน้อยอยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะเพื่อนๆ จ๋า อยู่จังหวัดบึงกาฬ อำเภอบุ่งค้าค่ะ อำเภอบุงคา จังหวัดบึงกาฬค่ะ เมื่อก่อนยายน้อยอยู่สระบุรีเด้อค่ะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่จังหวัดบึงกาฬ ยังบ่ถึงปีค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ น่าประมาณจัก 7 เดือน 8 เดือนนี่แหละ น่าประมาณจัก 7 เดือน 8 เดือนนี่แหละค่ะ บ้านเกิดยายน้อยอยู่บุงคาค่ะ ก็เลยย้ายมาอยู่บุงคาแล้วจ้ะ เมื่อก่อนอยู่สระบุรีเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋า บางคนถามว่ายายน้อยอยู่จังหวัดใด อยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อจ้า ยายน้อยอยู่สระบุรี 10 กว่าปีจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ยายน้อยไปอยู่สระบุรี พ.ศ. 48 จ้ะ ตอนนี้ 64 ค่ะ ย้ายมาอยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ อำเภอบุงคาเด้อค่ะเด้อ บ้านเกิดค่ะ มาปลูกเฮือนปลูกซานมา อันนั้นอยู่พี้ ย้ายมาอยู่พี้เลยจ้า บ่ได้นาย บ่ได้ไปไสแล้วล่ะ หนีโควิด เบื่อหน่ายโควิดจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ มาหาปลาหาหน่อไม้ดีกว่าเนาะเพื่อนๆ เนาะ มาเด้อ โอ้ย สะออนดี มาเบิ่งซอยกัน นี่ เขี่ยแฮงบ่ได้เด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ ขะแยง เขี่ยแฮงนี่เจอดีแน่ ปลาขะแยง แยงตัวน้อยๆ หลายคัก เขี่ยปุ๊บไปทิ่มเอามือแล้วได้เรื่องเลยล่ะเพื่อนๆ จ้ะ เก็บปลาซอยยายน้อยเด้อค่ะเด้อ ทั้งปลาทั้งกุ้ง ปลาทั้งกุ้ง ทั้งปลาทั้งกุ้ง มาเบิ่งซอย นี่ค่ะปลาซิวจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกจักบาทเด้อเพื่อนๆ เด้อ มาจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ รอบที่ 5 ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มา รอบนี้บ่ได้หลายปานใด ลากบ่ดนค่ะ พุ่น เบิ่งซอย มีแต่ปลาเนื้ออ่อน พุ่น ปลาเสื่อมค่ะ ปลาเสื่อมหลายคักพุ่น งามๆ เลยจ้ะ โอ้ย ตาสะออน ตาสะออนคัก ตาสะออนคักเพื่อนๆ เลย มาเบิ่งซอย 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 ปลาขะแยง ขะแยงจ้ะ ขะแยง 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 ให้เพื่อนๆ เบิ่ง ตาสะออนบ่ บุ้ย สะใจเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เนื้ออ่อน
ยังมีสองตัวเอง
เนื้ออ่อนหลายคัก ปลาเนื้ออ่อนนี่หลายกว่าปลาซิวอีกเบิ่งนี่ ตาสะออนนี่ ปลาซิวกุ้ง ขี้ตมหลายเพื่อนๆ ค่ะ ล้างจั่งใดก็บ่ออก เขย่าจั่งใดก็บ่เบิด น้ำมันแห้งมันเหลือแต่ขี้เลน น้ำมันแห้งมันเหลือแต่ขี้เลนค่ะ มาสรุปผลงานเด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวยายน้อยสรุปผลงานให้เบิ่ง มือเบิ่งซอย เบิ่งซอยยายน้อยเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ ป๊าด ห้ารอบเด้อเพื่อนๆ เด้อ
แยงตัวเว้ย
ห้ารอบเด้อค่ะ นี่ค่ะ ยายน้อยให้เบิ่งค่ะ ห้ารอบค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เบิ่ง ตาสะออนบ่ เบิ่ง อุ้ย สุดยอดเลยค่ะ มาเบิ่งซอยกัน ไป ยายน้อยพากลับบ้านเด้อค่ะเด้อ กล้องบ่ค่อยเห็นเพื่อนๆ เด้อ ยายน้อยก็ได้ มันนั่นสะท้อนแสงเนาะ ตาลาย ยายน้อยพากลับบ้านเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ไป กลับบ้านกันค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายน้อยเด้อ เป็นกำลังใจให้น้อยเด้อจ้า เพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อ